สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับมื้อนี้เสี่ยยะมาหาซื้อโลง เพื่อได้ใส่เพื่อได้ใส่บ่แม่นหมายถึงว่าเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC นี่ที่บ่มีโลงเนี่ยได้ใส่เดี๋ยวเสี่ยยะสิซื้อไปบริจาคโรงพยาบาลนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ โอ้ยแมวตัวงามงาม แมวงามงาม สวัสดีครับ มีคนอยู่บ่ สวัสดีครับพ่อพี่หนึ่งไหมครับ
ครับผม
มาพอดีโทรหาพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งไปดูหนัง
เออมีอะไรมีอะไร
จะมาเอาโลง
ฮะ
จะมาเอาโลง
ขอ
ซื้อ
ซื้อใช่ไหม
ใช่
โลงแบบไหน
โลงเปล่าเนี่ยจะไปบริจาคโรงพยาบาล
โลงขาวใช่ไหม
ครับเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
อ่า1,500
1,500หนูถามพี่หนึ่ง1,200ยังมา1,500ได้ยังไง
ถ้า พูดไม่หมด ปกติขายหน้าร้านเอา1,500
จ้ะ
นะถ้าซื้อบริจาคก็1,200 1,300มีผ้าเลยนะมันมีผ้าดิบด้วย
มีผ้าดิบข้างในด้วย
ใช่นี่
นี่ซื้อยาสีมาสื่อโรงขาวพี่น้อง
นี่ไอ้ข้างบนฝา
เขียนชื่อให้ด้วยได้ไหม เอาสองโรงสองโรงให้เท่าไหร่ สวัสดีครับคุณแม่พี่หนึ่งเนาะ
เอาไปพันละไป1,200ก็แล้วกัน
ใบละ1,200เนาะโอ้สุดยอดมาก เฮ็ดบุญน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวเสียยาเสียไปบริจาคโรงพยาบาล
มานั่งในก่อนก็ได้มา
ขออนุญาตนะครับ
ทำงาน
เขียนชื่อก่อน
ทุเรียน
นาย ปิยะ จำหลักแตงกวาชื่ออะไรแตงกวา จำชื่อเล่าไปเลย จำชื่อผู้สาวไปเลยพี่น้อง เดี๋ยว โรงละ1,200เดี๋ยวไปต่อที่โรงพยาบาลเดี๋ยวตกลงราคาซื้อขายก่อนเดี๋ยวไปเจอกันโรงพยาบาล ก็เคลียร์เงินเคลียร์อะไรเรียบร้อยเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปล่ออยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวเล่าขนโลงไปหาเฮาอยู่โรงพยาบาลพี่น้องอนุโมทนาน้ำกันเด้อพี่น้องเฮ็ดบุญน้ำกันเสี่ยยะเฮ็ดบุญนี่ก็เฮ็ดเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่โรงพยาบาล มาแล้วพี่น้องรถเอา ตู้มาส่งให้เสี่ยยะเรียบร้อยแล้ว มานำกัน นี่ ก็เอิ้นโลงศพเสี่ยยะกะอยากสิเฮ็ดให้จักเทื่อหนึงบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะเป็นครั้งแรกที่ได้มาบริจาคโลงศพให้โรงพยาบาลพี่น้อง พี่น้องอนุโมทนาสาธุครับ มาครับ เอาโลงลงเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เขียนชื่อเสี่ยยะไว้ แต่ว่าเสี่ยยะยังบ่ทันตายดอกเด้อ นี่เสี่ยยะก็เขียนชื่อไว้ ผู้อุทิศ นายปิยะ จำรัส นี่บริจาคให้ผู้ใดก็แล้วแต่ผู้ใดอยากใช้ก็มาใช้เอาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่ทันฟ้าวก็บ่ต้องอยากใช้เด้อพี่น้องเด้อนะ เอามาบริจาค แต่ปรากฏว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ตอนที่แรกเขามาติดต่อมีเจ้าหน้าที่อยู่ พอเอาโลงมาส่งแล้วเจ้าหน้าที่หาย ก็คือสิกลับบ้านไป แล้วก็ฝากทิ้งไว้หม่องพี้ละนะ ก็คือเฮาตั้งใจมาเฮ็ดบุญแล้ว พี่น้องก็อนุโมทนาสาธุนำเสี่ยยะเด้อ นะโมแก้ว พุทโธแก้ว ธัมโมดวงแก้ว สังโฆสารพัดแก้ว ดวงแก้วมวลสาม องค์พระรัตนตรัยอันประเสริฐ ผู้ประดับคันโยเจ้า แม่นผู้ ผู้ประดุจแสงส่องทางพี่น้อง ให้พี่น้องสุขสมหวัง มีโชค มีลาภ มีวาสนา มีบารมี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ พี่น้องเด้อ อนุโมทนาสาธุนำเสี่ยยะ ให้การบริจาคโลงนี้เปรียบเหมือนการสะเดาะเคราะห์ สะเดาะกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของเฮา ให้เฮามีแต่ความสุขความเจริญไปแต่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณหลายๆ กำลังใจจากพี่น้องนี่ส่วนหนึ่งกะมาจากการที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจเสี่ยยะ นี่ก็คือเงินของพี่น้องจากที่เสี่ยยะได้มาจากทางโซเชียลนะครับ แบ่งกำไรส่วนหนึ่ง แบ่งปันผลส่วนหนึ่ง มาเฮ็ดบุญสู่พี่น้องทุกคน พี่น้องรับบุญนำเสี่ยยะเด้อพี่น้องเด้อ เอาอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ